กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้อง พาท้าวพี่เจมาลินสไลเดอร์ ลิ้นได้ไหมลูก จับดีๆเด้อ ยินได้ไหมลูก เจ้าแม่ใช้ขนมข้าวให้ ลูกโตนะเฮ้ยนี่
ฮะ
ลูกโตนะ
เออลูกเขา
ใหญ่ไว้เนาะ
ไม่อยากลงมาได้ยินเสียงตูดก็ได้
เหรอ
เอาขึ้น
จักปีแล้วเฮ้ยนี่ สองปีแล้ว
จะเอาพี่เจลงมาเหรอ
เอาพี่เจลงมา อย่าเห็ดน้องแห้งได้อย่าเห็ดน้องแห้งอย่าเห็ดมันให้มันอยู่คนเดียวแหละ
ใหญ่ไว้เลยเนาะเห็นแต่หึงนะป้า
ฮะกับปีปีแปดเดือนได้เฮ้ย
ฮะ
ฮะกับเต็มปีแปดเดือน
เออป่าต้องไปสามเดือน
เออ ล้นลื่นกันบ่ได้บ่ลายเนาะ ล้นลื่นกันบ่ลายอ่ะ
ใหญ่ไว้เลยเนาะ จักสับกันแล้วเนาะ
แม่น
ลูกเจ้าใหญ่ไว้เลย
ใช่ค่ะ กินนมแม่นี่บ่ได้กินนมปองครับกินนมปองแง่กว่านี้
บ่
ครับกินนมส้มกันเด้ ยังไม่ได้ออกนมเลยเฮ้ย
เออ
ให้ออกอ่ะบ่ออกไม่แต่ว่าคมแม่คมมากินนะ
เออ ไปอ่ะปีแปดเดือนแล้วก็ออก
คอยก็จะให้เพิ่นออกค่ะแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ออก
ผู้ผู้มันกินแล้วมันก็บ่ออกบางคนกะ
หูอยู่
เอากินล้นนะโอ้ยมีเวลาฮะ
มันเจ็บเลยเฮ้ยมันครบ มันมีเวลากันจริงเลยมันเจ็บเลยเนาะ
ใครอยู่แขวบ่เหียนอีนางนี่แขวเหียนโอ้มดึงหีด
มันบ่ต้องสู้อมขนมเด้
เออ
กับเวลากินข้าวมันบ่ได้อมข้าวคำอมข้าวแค่เพี้ยนค่ะวะ
เออแม่นแล้ว
ลิ้นนะแม่ลูก
เราเห็นคนลายแล้วตื่นตาที่ เคยเห็นคนลายปานนี้บ่
แต่ว่าแต่ว่ามือบุญที่แพงกว่านี้เนาะ
แพงแพง
ยังอันนี้อย่าเห็ดน้องป้าอย่าเห็ดน้องป้าป้าบ่เห็ดมัน
โอ้
เพราะว่ามันน้อยกว่าหมู่บ่อยากให้มันไปลิ้นนะผู้ใหญ่
เออ
เพราะว่างั้นเขาเบิ่งบ่กุ้มได้ลูกเฮาเนาะ
แม่นแล้ว มันยังบ่ใหญ่แต่ขนาดนั้นมันยังไปลงผิดลงทาง
เออ
เอามาเต้นเต้นนะเต้นกับน้องเอาไว้ เราเบิ่งแม่ค่ะเบิ่งค่ะทะเลเอ้ย
ยินได้ไหมลูก
แมงไหมแมงไหม แมงไหม แมงไหม
ตอนนี้ท้าวพีเคก็ลงมาจากหมักสไลเดอร์และเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องเลย บุญยังอีกสองสามมื้อเนาะบุญค่ะมาลงสไลเดอร์ก่อน ลงเลย ลงเลย เราไม่ได้เล่น แม่เอาไปเล่นต่อมาได้ของน้องนี่ เอาไปเล่นต่อแม่ของน้องนี่เอา เอาไปเล่นต่อแล้วเด้อไปไป ขึ้นไปเลย
ทีนี้ฉันเป็นแค่ไข่มุงมาจากอินทรดียังบ่ทันมี
จัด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 ไปดีเจโยลูกซอดซอดแจ้ง
พ่อแม่บางคนก็บ่มีเงินให้ลูกไปหลิ้นบุญเนาะ อ่าถ้าท่านใดผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอยาก อ่าร่วมทำบุญจะแจกเงินเด็กน้อยก็สามารถ อ่าแจกได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้อ่าให้ เด็กน้อยลิ้นของลิ้นอยากขึ้นหมากสไลเดอร์เพิ่นก็บ่มีเงินพ่อแม่บ่มีเงินให้ลิ้นหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ยืนเบิ่งอ่าหมู่ลิ้นอยู่เนาะเพราะว่าลูกบางคนเขาก็พ่อแม่มีเงินหั้นนะพี่น้อง ถ้าสาวจ่อยมีเงินหลายๆก็เขาอยากแจกยายเด็กน้อยลิ้นหมากสไลเดอร์ได้ อีกอย่างก็เป็นความสุขของเด็กน้อยเนาะที่ได้ลิ้นของลิ้นแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใหญ่ใจดีอ่าอยากสนับสนุนแจกเงินเด็กน้อยอ่าลิ้นมือบุญนี่ก็ ยินดีหลายๆเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเลย ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามและรับชม อ่ามาตลอดเนาะ อ่าถ้าอย่างลูกคนอื่นนี่เพิ่นพ่อแม่บ่มีเงินแหละสาวจ่อยก็เอาของเฒ่าพีเจ ให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นไปลิ้นต่อหั้นแหละเพราะว่าเฒ่าพีเจเพิ่นก็ลิ้นบ่ได้เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยลิ้นยังบ่ทันได้คุ้มสามปีหนึ่งก็ สามพันกีบเนาะเฮาก็เลยจำเป็นต้อง ให้ผู้นี้แทนขึ้นอีกก็ได้นะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮายัง ยังบ่เบิดกำหนดเฮาลิ้นเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เป่ามักหวีดให้ลงหั้นนะแต่ว่า เท้าพีเจเพิ่นบ่สู้จะลิ้นหั้นนะพี่น้องบ่ค่อยจะลิ้นปานใดก็เลยแบบว่าเออก็เลยพาเพิ่นลงมา เพราะว่าหยัง เพิ่นเห็นอันก็เจ้าขายปีโป้วางขายเพราะว่าแม่บ่ได้ซื้อให้แล้วเพิ่นแอบไปกินปีโป้เนาะเพราะว่าอ่าพวกอ่า ขาย เจ้าของสไลเดอร์เพิ่นเอาของมาขายพร้อมหั้นนะพี่น้องจะเป็นน้ำแล้วก็ขนมแล้วก็ปีโป้หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าเวลาเด็กน้อยเพิ่นลิ้นเมื่อยเพิ่นก็หิวหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็อยากขนมหั้นนะ ก็ เด็กน้อยหลายๆคนที่เห็นสาวจ่อยเพิ่นก็ขอเงินลิ้นมักสไลเดอร์แล้วก็ขอเงินซื้อน้ำขอเงินซื้อกินนั่นแหละ แต่ข้อยก็ให้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าข้อยก็บ่มีเงินให้ปานใดเนาะพี่น้อง อ่าเพราะว่าให้เขาสิบ ซาว สามสิบพันเขาก็มีแฮงนะพี่น้องเขาก็ดีใจเนาะเด็กน้อยเพราะว่าเขาอยากขึ้นมักสไลเดอร์หั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาแหละถ้าใครอยากร่วมทำบุญกับ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยพอได้อ่า ให้เด็กน้อยขึ้นหมากสไลเดอร์หรือว่าได้เป็นขนมข้าวต้มเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้กับผมมีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิขอตัวเพียงส่ำนี้เด้อเอาไว้พบกันในคลิปหน้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีและสวัสดีภาพ อ่าตอนกลางคืนตอนเวลาเจ็ดโมงกลางคืนพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้เนาะเฮาก็สิได้พากันขึ้นแล้วกับลูกชายก็สิขึ้นแล้วบัดนี้เพราะว่า อ่าอ่าผู้น้อยนั่นแล้วลิ้นแทนท้าวพีเจให้เพิ่นแล่นไปเมื่อกี้นี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็ลิ้นกับม่วนเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ มาเบิ่งตลอดแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นจักดีเนาะพี่น้อง เท่าไรเอ้ยนี่ จักพันนั่น
สิบ
แพงเนาะ
ลูกคอยบ่มือเฮ็ดอะไรบัดนี้ บ่ยอมมือ ชวนมือกับบ่มือ มือนะลูก
สิแล้วเอออามาแล้วบ่อยากมึงอ่ะ บ่อยากมึงอามาค่ะ